สวัสดีจ้าเพื่อนเพื่อน FC ทุกท่าน เรามาดูลาวพัฒนากันอีกสูตร ไม่รู้ว่าตัวไหนมันจะแม่น <laughs> ไปดูคำเตือนกันก่อนจ้า คำเตือนแนวทางนี้ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า มาดูกันเลย เราจะย้อนดูที่204 204 609เราใช้แสนสองครั้ง พันหนึ่งครั้งร้อยบนหนึ่งครั้ง10บน10บวก9คงที่ก็คือ2 2เป็น4บวก4บวก6 0บวก9 0บวก9 4บวก4เป็น8 8บวก6เป็น14 4บวกไป2แต้มคือ6 9บวก0ได้9 0 1จับคู่ก็คือ49 40 41 69 60 61อันที่จริงนี่มันจะมีแค่4ชุดนี้นะคะ แต่เพิ่ม1ไปเพื่อกันหลุด <laughs> เลขเอาไปที่49เอาแต่ก่อนมันจะเอา4ชุด แต่ไม่เอาเอากันไว้เลย6ชุด 6 ชุดกำลังดี ตัวนี้เราเพิ่มซื้อน้อยๆไว้ สี่หางนี่แหละมันจะมา ต่อมาเลขที่ออก817 817 449 77 แสนสองครั้ง พันหนึ่งครั้งร้อยบนหนึ่งครั้ง4บวก9คงที่หลัก10บวก9กลับมาเอาตัวเก่ามาใช้เพราะว่า <laughs> มันก็เข้าอยู่ มันผิดแล้วไม่ได้เอามาใช้เลย พันบวก9 10บวก9 8บวก8เป็น16บวก7บวก4 4บวก9คงที่6บวก4เป็น10ได้7 7บวก2เป็น9 9บวก4ได้13เอา3ตัวเดียว3 4 5 5คือกันไว้ จับคู่ก็คือ7 3 7 4 7 5 9 3 9 4 9 5หลักร้อยเราใช้2ตัวนี้แหละเพิ่มไปเลยถ้ามันชน9ตัวนั้นก็คือ2 3 4 5 0 1 6 0 1 5 6 ชนที่5แต่มาที่4ตัวนี้8 9 0 1 1 2 3 4 3 4ส่วนที่3กับ4หลักร้อยที่เราจะใช้มันจะมาตัวไหน0 8 1 0 8 1 3 9 3 แสนสองครั้ง พันหนึ่งครั้ง ร้อยหนึ่งครั้ง 9 บวก 9 10 บวก 9 8 บวก 9 8 บวก 9 ก็เป็น 7 9 บวก 9 ก็เป็น 8 9 0 0 บวก 0 บวก 0 ได้ 0 บวก 1 บวก 3 9 บวก 9 ได้ 8 3 แล้วได้ 4 4 บวกไป 2 แต้มก็คือ 6 9 บวก 9 เป็น 8 9 0 นี่คือตัวกันไว้ จับคู่ก็คือ 48 49 40 68 69 60 คิดว่ามันจะเป็นบน คิดว่าจะเป็นบนก็คือ 93 ที่ออกไป ตัวนี้ วันจันทร์ วันจันทร์จะมี 4 มี 6 7 6 6 9 ไป 2 หาง ซื้อได้หมดนะคะ อันนี้ตัวรองไว้ ตัวกัน 4 ชุด เน้นไปที่ 49 69 หลักร้อยของเราก็คือ 0 1 2 3 8 9 3 4 ชนที่ 3 มันหลักร้อยจะมาที่ 3 อีก 2 3 4 2 3 4 ได้ตัวเดียว 3 6 9 3 4 9 2 หาง ผิดถูกขออภัยนะคะ จัดไป 369 มันจะมาอีกไหมหลักร้อยชนที่ 3 ชนที่ 3 2 3 4 2 3 4 2 3 4 เลยหลักร้อย เพราะมา 3 ตัวเดียว ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะ เก็บไปลุ้น 62 062ไหม 62 ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะคะ ดูคำเตือน คำเตือน แนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยจ้า ขอบคุณผู้ที่ติดตามนะคะ ขอให้ร่ำๆรวยๆ มีเงินทองใช้ไม่ขาดมือ โชคดีมีความสุขทุกท่านนะคะ สวัสดีจ้า